สวัสดีค่ะ หนูจะมาเล่านิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแพะทั้งเจ็ดตัว ในป่าแห่งหนึ่งมีลูกแพะแสนน่ารักทั้งหมดเจ็ดตัว อาศัยอยู่กับแม่ในกระท่อมน้อยแสนสุข วันหนึ่งแม่ต้องออกไปตลาดจึงเรียกลูกๆมาสั่งเสีย ถ้าใครมาเคาะประตูห้ามเปิดเด็ดขาดแม่จะกลับมาพร้อมขนมและอาหารอร่อยๆจ้า จังหวะนั้นเจ้าหมาป่าที่ซุ่มอยู่ก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันจะรอฝูงแม่แพะไป มันจะเกี้ยออกมาเคาะประตู ก๊อกก๊อกเปิดประตูด้วยจานี้แม่เอง แล้วลูกแพะเห็นเล็บยาวสีดำจึงรู้ทันทีว่าไม่ใช่แม่ ไม่เป็นไรไม่เราไม่มีเล็บดำแบบนี้ แล้วเจ้าหมาป่าก็เอาแป้งมาทาเท้า จนขาวโพลน แล้วไปเคาะประตู ก๊อกก๊อกเปิดประตูด้วยจานี้แม่เอง แล้วลูกแพะก็เปิดประตู แล้วหมาป่าก็จับกินทีละตัว
เสียงใคร
แล้วหมาป่าก็หาลูกแพะตัวที่เจ็ดไม่เจอ แล้วเมื่อแม่แพะกลับมา ลูกจ๋าอยู่ไหน แล้วลูกแพะตัวที่เจ็ดก็ออกมาจากที่ซ่อน เราไปตามหาหมาป่ากันเถอะ แล้วแม่แพะก็เจอหมาป่า แล้วแม่แพะก็บอกลูกว่าไปเอากรรไกรตัดท้องของหมาป่า แล้วแม่แล้วลูกแพะก็กระโดดออกมาทีละตัว แล้วแม่แม่แม่ก็สั่งลูกว่าไปเก็บก้อนหินมา แล้วแม่ก็เย็บท้องของหมาป่า แล้วแม่แพะกับลูกๆไปซ่อน เมื่อหมาป่าตื่นมา ก็หิวน้ำ โอ้ยหิวน้ำจังเลย หมาป่าก็ไปที่บ่อน้ำ แล้วหมาป่าก็ก้มลงไปในน้ำ ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจมน้ำช่วยด้วย หมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้วหมาป่าตายแล้ว แม่บอกลูกๆว่าอย่าหลงเชื่อใครอีก อนุบาลหนึ่งทับหกขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ